ไม่ไหวเสือ
ทำไมกูจอดอย่างนี้นี่
โอเค
จอดทางนี้ไว้ ทางร้อย
ไอ้ก๊อฟชนทำไมโดนโดนก๊อฟจอนะ
นี่มึงจะกินจริงเหรอนี่เข้ามากินไก่เลยอะ
ไปไปหาไก่กินเลย
ทำไมหน้าเหมือนกันเลยอะสี่คนอะ
มือนี้
เฮ้ยพาแปดดีกว่า
มึงแน่ใจว่าไก่เหรอ
ไปไปไปกินไก่
เข้าได้ไหมเข้าได้ไหม
ใส่ชุดใหญ่เดี๋ยว
แล้ว
เหี้ยเข้าหมดเลย
เฮ้ยเข้าด้วย
อยู่ใส่ชุดใหญ่เลยเดี๋ยว
โอ้
โอ้
แม่งปัญญาอ่อน
เฮ้ยกินไก่กินไก่เอาแพงๆ
มึงกินชุดกี่บาทดิ
ตัง
เดี๋ยวกูจองโต๊ะให้เดี๋ยวกูจองโต๊ะ
ไว้เลย
เอาเอาเอาชุดยี่สิบได้ไหม
นี่นี่นี่ชุดนี้โอ้
เรียก
กินให้อ้วกเลย
เดี๋ยวกูไปนั่งรอที่โต๊ะก๊อฟ
เออแมว นี่ชุดเอาชุดสิบบาทพอ
ไปไปนั่งนั่งนั่งจองจองไอ้
นั่งรอนั่งรอนั่งรอ
ยืนยืนหน่อยนี่
กินให้อ้วกกินให้อ้วก
เอาเสร็จแล้วสองถาด
ไหน ทำไมมันไม่อ้วกวะ
ไม่มีตังค์
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก๊อฟนั่งก่อนนั่งรอ
เอ้ยนั่งไงไว้เสือ
ไอ้เสือมันนั่งไงวะ
skill
ไอ้เหี้ยนี่
มอส
นั่ง นั่ง
แม่งกูยืนตลอด
นั่ง
<laughs>
โอ้ยมึงตื้อบิดคนเลยเหี้ยวะ
ลงข่าวกลางร้านแล้ว
เฮ้ยนี่นี่มาทืบมาทืบไอ้นี้
อาจารย์ ไปไป
เอ้ยไปไปไป
มาทืบไอ้นี้เร็วเข้าไปได้ไหมวะ
เข้าไม่ได้
จาน
ทืบไอ้ผีเนี่ย
ไอ้เบสปีนปีน
เฮ้ย
ทืบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวทืบ
เอาตุ
ตาย
ทืบไม่ได้
กตุกแล้ว แล้วมันใจไอ้กูอยู่ดิ
มันรถมันจะหายไหม
เอากลับกลับไปกินอิ่มแล้วไป
กลับกลับกินอิ่มไม่ไม่อิ่มเดียว
อ้าววันนี้กูออกออกไม่ได้
รถหายไอ้เบส
ออกไม่ได้อะ
มึง
เอาไม่หายไม่หายไม่หาย
มาเขียกูไปวัดไป
มัดออกไม่ได้ครับ
เขียกูก่อน
ก็ออกได้หมดแล้วไอ้เบสเหลือมึงคน
เขีย
กู
เดียว
กูก่อน
กูติดเคาน์เตอร์
เอามึงเอา
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวปกติเคาน์เตอร์เนี่ยตอนนี้เล่นแชร์ออนไลน์อยู่
ออกไม่ได้ติด
บ๊ายบาย
โอเค โนเคีย
ไอ้ยะทีพีไม่ได้
เดี๋ยวเบสดิ
รวมไม่ยานางกูอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเบสดิ
ไหน
อ๋อ
ไหนเบส เออมาแล้ว
กูนั่งไม่ยานาง
ไหนวะ
ก็มันเบสมันก็มัน
นี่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 เห็นไหม
ก้ม ทำไมมันติดอยู่ขนาดนั้นวะ
ไปไหนหมด
กูต่อย ลงมาเออ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มา
อย่าทืบอีกคนดิ
ต่อยกันแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งแรงกว่าเดิม
ทำไม ทำไมเลื่อนรถวะ
เห็นไหมเห็น
อีตัวนี้ต่อย
เฮ้ยเลื่อนรถระหว่างอะไรอย่าอย่าชก
เออต่อยต่อยให้กูตายเลยมามามาต่อยกูตายนี่มึงเห็น
เออ
อย่าชกกัน
ไหมนี่นี่มึงเห็นตัวกูไหมตอนนี้
ไหนอยู่ไหนวะ
ไม่เห็น
เฮ้ยทำไมกูมาอยู่บนหลังคาร้านแล้วอ่ะ
บัก
จริงๆแล้วปกติก็จอดอยู่นี่อืม
เอาเอาเอามาร้านไป
บักแล้วไหมเนี่ย
นี่กูอยู่อยู่บนหลังคาร้านอ๋อนี่เอาตกเหว
ไหนวะ เฮ้ย
อ้าว
ทำไมรถมันเปลี่ยนสี
มันบักมันบักแล้วเบส
ตกไอ้มัดตกลงดินแล้วอ่ะนะลงไปในดินแล้ว
เอาตามเบื่อกันดิออกได้ไง
เออเดี๋ยวออกก่อนตัดคลิปตัดคลิป โอเค
ให้เสืออิจฉาทีดิ
คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อให้เพื่อนอิจฉาครับข้อหาออก
ไปแรลลี่แรลลี่ไป
ข้อหาออกไปกินข้าวเร็ว
ไป ไอโอ๊ตเบรกทำไม
นี่มันไกล
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ไอไอเบสไปไปนู่นไป ไปซานต้ามาเรียปิด
เออไปไปทะเล
นะ
นี่บูเลตขับไทยแลนด์
ปกติครับถ้าดูในคลิป
แล้ว เดี๋ยวตากูหลงอยู่นี่
หายหลงเลยมึงอ่ะ
เหมือนเหมือนนี่มาทางนี้นี่มาทางทะเลนี่วะเหมือนเนาะ
ซีโอ๊ตอยู่ที่ถนนสองเลนไหม
เออ
ตรงมาแล้วพอเป็นแยกข้างหน้าให้ ตรงเข้ามาเลย
เออเออ
ข้างขวามันจะเป็นทะเล เจอแล้วไปจอดได้
ไหนไอ้โอ๊ต ตัวมาแล้วเร็ว
มา
มาแล้วดู
มาแล้วมา
มาเร็วอ้าวทำไมรถคันนี้เอาไม่ใช่คนละคัน
พาดูพาดูมาแล้ว
นู่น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 
มาเร็ว มาทำไมนี่เบานี่
เดี๋ยวไอ้บานี่มาได้นี่
เอา <laughs> ล้อแม่ง มันจะมันอยากอยู่กับเราเห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยวดิฟซิ
นี่แหละ
ไอ้ยะ
ดิฟ City
นี่เขาเรียก เขาเรียก friendly
อุ้ยมาเป็นแถวเลยโอ้ยสุดยอด
ทีนี้โอม
มึงไอ้เบสมึงพูดเอาไอ้
ไปยับ เออ ติดเปรตนี้
ไอ้เบสมึงบอกมึงพูดภาษาอังกฤษบอกให้ทำไปทำรถบูเลตมาบอก สีชมพูดำ
มันชนอย่างนี้
เบสรถอีพังแล้ว
ไม่พัง นอกจากมันจะคว่ำ
อ่าพ่อไอ้คุณดาภาษาไทยวางมาเลยเดี๋ยว
<laughs>
แม่
เอาจอด จอด
โอ้ยมาเป็นฝูงเลยเอาไปเลยเล่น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 
เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงบอกมันก่อนดิ
Do you want to rally with
ปี
me เอาไหนอะกูพิมพ์แล้วมันไม่ขึ้นอะ
นั่นน่ะ
มีไหน
เอ็ม
ขึ้นแล้ว
เอ็มน้องตัว
M
เอ็มอะไร
ออฟฟิศ
อะไรมันบอกว่าอะไร
ออกแล้วรถหายไหมนี่
Let's play เดลต้าหรือ
ไปเลย
มันไม่มันมันไม่มีคนชื่อเดลต้ามัด
เออ
อ้าว
มีแต่อะไรนี่ดิฟคิงกับ
กับบิ๊กโฮดบิ๊กสุด
เอาไปเราไม่ต้องสนมันแล้วมึงเขา
เก็ตคา
เออไม่ต้องยุ่ง
เขาอุตส่าห์มาไอสัตว์อุตส่าห์มาทริปก๊อปขึ้นรถก่อนครับ
เดี๋ยวมันตามเราเองแหละตั้งสามคันดูตามเรามา
ไปไปไป
ไปไป
สนใจรถเราไหม
ไปไปไหนไปไหน ไปไหนอะ
ไปตาไปตาไปไปจากไอ้พวกนี้ก่อนดิ
ไปไหน
ได้นะมา
มันตามมาวะแล้ว ไอ้ตามไปแถวไปแถวหน่อยอย่าแซงกัน
ยังยังยังอย่าแซง
แถวหน่อยไอ้
เออ
อย่าแซง
ไอ้ไอ้เก้า เร็วจริงมึงนี่
ว่าปกติครับ
เออ
เฮ้ยอะไรเหรอ
เอ้ยเอ้ยเวนอมตัวมา
ไอเสือมา
เฮ้ยรับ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 
รับเร็วรับเร็วรับเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
รอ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 
เดี๋ยวเพิ่มไปเสือก่อน
มาชุบเพลิงกันแม่ได้ครับ
ดูโลก
ฮะ
ตกลงมันไม่มันไม่เล่นอ่ะ
ปิดออฟไหม
ดูดิ
การุดในทีนี้
อะไรของมันวะ
ทำอะไรนี่
ทำไม
ทำอะไรนี่
ทำไม
ทำอะไรนี่
แต่เราปิดรถ
อ้าวส่งมาแล้ว
ใครส่งอะไรมาล่ะ
ไอเสือ
ไม่มีไม่แล้วล่ะ
มาแล้ว
ไอ้เจ้า
เสือ เสือ
เออ
มาเร็วมาเร็วนี่
รีบมาเร็วสี่คนสี่คนตอนนี้
เร็ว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 
ที่ไหน
ซี
ซาน
มึงมึง
จี ที เอ
ต้ามาเรียซานต้ามาเรียเอาเอาบูเลตมาเอาบูเลตมานะ
มึง มึงไปทำรถมาก่อนเลยเหมือนกัน ไปถนนไปถนน
ที่เดิมไหม ที่เดิมไหมเซิร์ฟเดิมไหม
ซานต้ามาเรีย
ซานต้ามาเรีย
เอาบูเลต
เซิร์ฟเดิมใช่ไหม
เออเดิมเดิม
ซานต้ามาเรียแล้วก็เอา bullet มาด้วย bullet อันชมพูดำนะ
บุเรจบูดำ
อ้าว
แถบแถบสีอะไรวะมัด
แต่สีดำ
แถบแถบดำ
แถบดำรถสีชมพูแล้วก็แม็กแล้วแต่จะเลือกมาซานต้ามาเรีย
ตาม
แหมคนเที่ยวเพื่อน
ตามมัน ตามมันลูกไหมเนี่ยถ้าสั่งอย่างนี้
จัดการไม่มีใครอยากได้
เอามันไม่ไม่เหมือนกับเราเลยมึงมา
แป๊บแป๊บ
ไอ้ไอ้เบสมึงลงจากรถมาแล้วมึงเดินมาเรื่อยแล้วมึงมาเจอที่รถไอโอ๊ตนี่สุดยอด
ไม่ดู
ลงมาเดินมา
ดูมาเรื่อยๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ดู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 ล้อแม็กกัน
ร้อนแหละโอ้สุดยอดมาก
อืม ก็ดูมาเท่ๆมีออโต้ไอ้เหี้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยใครวะ
เฮ้ย ยิก
เฮ้ยจัดการจัดการจัดการ
ชัดชัดยิกชัด จัดการ
จัดการ
ยิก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 เลยยิกเลยยิกเลย
โอ้
เลยยิกเลยยิกเลยไอ้ก๊อฟเดียว
เดินอยู่ไหนวะตามทันเวทแล้ว
แป๊บ
ศูนย์ศูนย์แล้ว
ตูแล้วอ่ะ
อ๋อนี่
เอาเรียกอยู่อยู่
อ้าวพ้นแล้วพ้นแล้ว
เนี่ยมันตัวเนี้ย
นั่นน่ะแหละ
ไอ้เวทก็ตกน้ำตกน้ำ
เกือบเกือบ
นี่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 
ชนชนชน
จน
โอ้
ผม
แล้ว
ย
มาจากไหน
ไอ้ก๊อฟมันตัดหน้าอยู่
มันมันคงตกใจไอ้พวกที่มันไหนวะ
เออแล้วมึงอยู่ทำไม เร็วไล่มัน
เดี๋ยวนี้
ไอ้ก๊อฟไอ้
ไล่มัน
เฮ้ย
การจะ
เฮ้ย
โต
การ
ไอ้ก๊อฟ
เดี๋ยว
เอาเร็วชนกูจะได้ชนแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ชนชน
ชนเย้
ขึ้นวันยังไง
ได้ชนมา
ดีชน
โอ้ย
แล้วได้ชนมาแล้ว
เร็ว
ตามไปตามไปตามไป
ตามตามไปไอ้ขาดเลย อันธพาลที่พวกเรา
ฮัลโหล
เอ้ยเลี้ยว
อันธพาลกลง
โหล
อันธพาลดูบัต
เอาอะไรเสีย
เฮ้ย แล้ว ซานต้ามาเรียอยู่เมืองหนึ่งใช่ไหม
อืม
ใช่แล้วเดี๋ยวกูยิกนักเลงอยู่ดิ
นี่
เออตอนนี้ไม่ได้อยู่ซานต้ามาเรียแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวยิกเลยอยู่
มึงไปไหนวะ
เนี่ย
ยิกเลงอยู่
ยังเว้ย
อื
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ
นี่
อุ้ยถึงแล้วถึงแล้ว
อยู่แบบถึงถนนเวนวูดนะ
อุ้ยรถใครวะ นี่ถึงเวลวุฒแล้วดิ
มาเร็ว
เดี๋ยวขี่ฮอไป
โอ้ย
ไอ้จีฮอแล้วมึงเอามึงเลยนะไอ้เสือ
อ่า อย่าฮอถ้ามันไอ้นี่มันไม่มีที่ให้ลงอ่ะเพราะเราอยู่ไม่นิ่งกัน
อยู่เมืองสอง
ตามไปได้เลยรถมันเร็วค่ะ
บอกว่าอยู่เมืองสองแล้วตอนนี้เนี่ย
รถเจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้โอ๊ต
ชนชน
ชน
ตีได้ชนแล้ว
ไอ้ปั๊มทำอะไรกัน
กูได้ชนแล้วกูได้ชน
ทำไมทำไมมา
อันธพาลที่พวกเราดิ
แล้ว
เดี๋ยวปิดหน้าปิดหลังก่อน
ชนเลยชนเลย
อันธพาลดูบัตเอาปิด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 ไอ้ก๊อฟปิดเร็วไอ้ก๊อฟ
ปิดปิดปิด
ไอ้ก๊อฟแล้ว
เร็วปิดทางขวาเฮ้ยมันหนี
ก๊อฟไอ้ไป
หนี อย่าขวางดิโอ้ยอุตส่าห์
If I was perfect, then this would be easy. Either road's plausible, I thought I could dream.